สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะ วันนี้เช้าวันอาทิตย์นะคะ เมื่อคืนเมื่อวานนี้เนาะฝนตกแต่เย็นยันเช้านะคะ ตอนนี้ก็มาเป็นระยะหย่อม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 นะคะตีวันนี้เช้าวันอาทิตย์นะคะ ใส่เสื้อโทนแดงค่ะ นี่นะคะ เราทำมาความทำความสะอาดศาลานะคะ เอฟ ซี ไปดูนะ มันเป็นขนาดไหนนะคะ นี่ นี่นะคะ หลังฝนตก นี่ นี่ นี่นะคะ มดมันจะมาแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่ นี่เต็มไปหมดเลยนะคะ ตีป้าที่บ้านต้องบอกว่า มดดำมดดำมดดำนี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะตีความสะอาดนะคะ เพราะว่ามันรกมากแล้วก็จะมีไม้กวาด ที่มันเปียกแล้วนะคะ เราก็จะไถแบบนี้เลย ไถดอกอะไรเขาเรียกดอกอะไร ดอกกระโดน มันเป็นดอกไม้ มันอยู่ตรงนี้โอ้มีรถตู้มานะคะดิ มีรถตู้มานะ เช้าเลย มีรถตู้มาแต่เช้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Geen geld meenemen, Kent.
แปลว่าอะไรครับ
Even wrong
มา แหมันอยู่
มาอยู่ลาวต้อง ต้องฝึกพืชนะเนี่ย
ก็ก็ก็เป็นบาง พี่เลอพี่เลอนี่ก็ไม่ค่อยรู้ย่าชีพูด
นี่ก็พี่เกด
เออ
ครับเดี๋ยวไปหาปู่ก่อนก็ได้ ไปชมปู่ก่อนก็ได้ครับ พื้นที่ยัง ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาช่วงนี้ก็สิแล้วฝนตก
ครับหน้าฝนจะเป็นอย่างนี้แหละพื้นที่
หน้าฝน ที่ โอ้เดี๋ยว ยังยังมาตกแน่
ไหนจะบอกเขาอยู่ร้านนั้นเห็นมีใครสักคนเลย
นี่ไงเขาก็คุยกันนู่นไง
เออเออ แอนเสือปัว เห็นไหม เอฟ ซี มาแต่เช้าเลยนี่
เอฟ ซี มาจาก ฮอลแลนด์
นี่ไงทูบอยู่นี่ เอ้ายังไม่ได้พกเข้าไปเนี่ย เวลามีแต่ขี้นก เอฟ ซี นั่งไม่ได้เช็ดมัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแอน เห็นกันใน YouTube
ต่างคนต่างยินในยูทูบ
ขอบคุณนะที่เขียนชื่อให้ที่ไปพระธาตุน่ะ คุณแม่คุณป้าก็ได้พี่เกก็ได้ อันนี้คุณแม่อยู่นู่น ที่มาลำในครั้งก่อนไงที่แม่เตือนไม่ได้อะ
แตน
มาป้าบ้าน
แตน ศาลานี้นั่งไม่ได้นะเนี่ยลุงแตน
ในค่าหูแปดร้อยแล้ว
นี่ นี่เลย
อะไรแปดร้อยมันงงอะไรแปดร้อย แล้วหูหูเราไปเยี่ยซื้อจะแปดร้อย
ที่ได้ก็แปดร้อยเยอะ
อืมฝรั่งค่ะ
ยาย วันนี้ยายไหว้ปู่เสร็จ ยาย
ขอถ่ายหน่อยนะคะ
สาธุ
ม
ไปบ้านซื้อให้หน่อย
ฮะ
แปดสิบสี่แล้วค่ะ เอฟ ซี
งวดนี้สิ
ยายงวดนี้บ่ ยายชื่อยังอะพี่
ฮะ
ยายชื่อยัง
ยานารี
นารีโอ้ ปลูกบ้านเลยบ่แอน
จ้ะ จ้ะ
ปลูกบ้านเลยบ่
ยังปีหน้าจะหาเลิกอยู่
มีคนอยู่น้ำยัง
โอ้ยแล้วโสดเด้
บ่โอ้ยก็แต่เดี๋ยวสิมาสมัคร
โอ้ยคนพยายามมีผัว
แล้วโสดแล้วเลี้ยงลูกแล้วเก่งเด้ไม่ใช่แอน
ผมก็อยากอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวละดี
อยากอยู่ผู้เดียว
บ่ต้องหาผู้ใดเนาะคือป่าสิ
โอเคค่ะนี่ก็เป็นเอฟ
ป่าแล้วก็ยังอยู่คนเดียว
ซีที่ เขียนรายชื่อให้ที่ผ้าห่มพระธาตุนะคะ
สองปีสองปีเลยสอน
ค่ะได้วัน วันนี้ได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 ้เห็นตัวจริงแล้ว
ได้เจอกัน
โอ้เรียกพี่ดีกว่าค่ะเพราะว่าแกยังหน้าตาดีอยู่
<laughs> เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว
อ้าวเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
เราเป็นมาดามเลยนะ
จ้ะมาดามบอก
หมาดำ
เพิ่นไหว้ก่อนเพิ่นไหว้ก่อนให้เพิ่นไหว้ก่อน จะพูดภาษาอังกฤษก็
ไม่ใช่มาดามแป้งนะมาดาม
แล้วก็พูดไม่ค่อยเป็นด้วยนะ
บ่บ่
อยากคุยอยู่
แม่ไม่ต้องเอาธูปหรอกเดี๋ยวเราสิถูใส่เหล้านะ
บ่มีใครหรอกบ่บ่เป็นเลย
อันนี้นั่งนั่ง
ผมก็คือกันนะ
เอาเอาใบสีอันนึงจับใบยกใบสี ลูกพันหนึ่งเลยพี่น้อง ผมก็กำลังสาธารอยู่นะคะตอนนี้
มาเอาอีกคนนี่แดแก
เดี๋ยวบ่ล่ะ
อันนี้มันมาค้าขายเดินทางสะดวกสบาย
ค่ะ
อ้าว สติ
คุณทั้งกับกับหยาสิ
นี่นะคะ เอฟ ซี มา
บ่
นี่นะคะ
บ่ต้องก็ได้ ผมเอา
เอาแค่นี้ก็ได้ยกมือทำกันก็ได้
ย่าเอาทูบบ่
ไม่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 
พอแล้วล่ะพอแล้วล่ะไอ้แกนี่มันบ่ติด
อัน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 นี้อันนี้
อืมนี่นะคะ เอฟซีมาจาก
อันค่าน้ำเบาเนี่ยสิล่ะ
จ้ะเดี๋ยวให้ยาชีพานำเบ้าค่ะ
แค่นี้แล้วล่ะคืออัน เตี้ยลงเนาะ จังได๋นี่ต้นไม้หลายบ่
ต้นไม้นะ
ต้นไม้หลายมันบังเลยเนาะ
จ้ะอ่ะเอาตั้งนะโมสามจบก่อนจ้ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาราชัง
โมพุทธโต
นะโมพุทธายะ
โมทายะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สการุณะ
ชัยยะชัยยะ
ชยะชยะ
ปาริจิตนาคราช
ปาริจิตนาคราช
มหาราชัง
มหารา
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ปัสสุทธิเม
ที เอฟ ซี
นะมะนาโค
มาจากแดนไกลนะคะก็นี่นะคะ
สุริยะเมตตโย
ฝรั่งมาด้วยนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ